โดยมีผลประโยชน์ มันแลกเปลี่ยนกัน ก็ชัดเจนครับเรื่องการเมืองคือเรื่องผลประโยชน์ และผลประโยชน์ที่ได้มาต้องมีการต่อรอง ถ้าทุกอย่างลงโตมันโอเคเลย แต่ถ้าต่อรองกันบ่ลงโตมันก็บ่โอเคนี่คือการเมือง วิธีการ activity มันมีส่ำนี้นะฮะอย่างอื่นบ่มีดอก แต่ว่าผลประโยชน์นั้นเป็นของชาติ หรือผลประโยชน์แห่งตน นะฮะต่อรองเพื่อประเทศชาติ หรือ จากของเนี่ยผองเพื่อน แต่ภาพชัดเจนตอนนี้ครับระหว่างประชาชน กับภูมิใจไทยเนี่ย มันเป็นการต่อรอง สมสู่กันเรื่อง ประโยชน์ส่วนตน โดยบ่ได้คำนึงถึงประเทศชาติซึ่งพรรคเพื่อไทยเนี่ย พยายามแก้ ตั้งแต่มาเป็นรัฐบาลสองปีเนี่ย มันบ่ง่ายตั้งแต่อยู่คุณเศรษฐา ต่อด้วยคุณแพทองธาร ทางบก